สวัสดีค่ะ Grammar Guru จงเหวิน อี พี หนึ่ง ในวันนี้จะมาแนะนำทุกคนให้รู้จักกับ ห้า คำอุทานสุดฮิตที่พบได้บ่อยในการสนทนาภาษาจีน เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาดูซีรีส์จีน หรือคุยกับเพื่อนคนจีนแล้วเจอคำเหล่านี้ คำเหล่านี้แปลว่าอะไรกันนะ และใช้ยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย โดยคำแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือคำว่าเทียนน่ะ เทียนน่ะ ประโยคเต็มก็คือ 我的天哪 แปลเป็นไทยได้ว่า โอ้พระเจ้า หรือ โอ้ my god นั่นเอง เทียนน่าเป็นคำอุทานแสดงความประหลาดใจ ตื่นเต้น ตกใจ ตัวอย่างการใช้ก็เช่น คำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า มายะ มายะ หรือคำเต็มก็คือ วอเตอร์มายะ แปลเป็นไทยได้ว่า โอ้แม่เจ้า ใช้เหมือนคำว่า เทียนน่ะ เป็นคำอุทานแสดงความประหลาดใจ ตื่นเต้น ตกใจค่ะ ตัวอย่างการใช้ก็เช่น 妈呀花了这么多钱你太丰富了吧และคำต่อมานะคะ ก็จะเป็นคำอุทานที่พบได้บ่อยมากๆคำหนึ่งเลยก็คือคำว่า อ้อ หรือ โอ คำนี้สามารถออกเสียงได้สองแบบเพื่อสื่อถึงอารมณ์ที่ต่างกันค่ะ เช่น ถ้าเราออกเสียงว่า อ้อ ก็จะสื่อว่า เข้าใจแล้ว รับทราบแล้ว เช่น อ้อ จิวเจ้อย่างอ่ะ ถ้าออกเสียงว่า โอ ก็จะแสดงความแปลกใจและตกใจค่ะ เช่น โอ明天不用上课吗และคำอุทานคำที่สี่ของเรานะคะ ก็คือคำว่า真是的真是的สามารถแปลเป็นไทยได้ว่า จริงๆเลย เป็นคำอุทานเพื่อสื่อถึงความรำคาญ ความไม่พอใจ โดยอาจจะไม่พอใจตัวผู้พูดเอง หรือไม่พอใจผู้อื่นก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น
แห่ทำอะไรอะ ทำการบ้านไงส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
哎，我又忘了，真是的。และคำอุทานคำสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า ไอ ไอ สามารถใช้ขานรับการเรียกชื่อ หรือจะใช้ในความหมายว่า โถ เพื่อแสดงความสงสารความเห็นใจก็ได้ ขึ้นอยู่กับน้ำเสียงและบริบทขณะสนทนาค่ะ ตัวอย่างเช่น ไอ้我来了 หรือ ไอ้他好可怜อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ทำให้หลังจากนี้เวลาดูซีรีส์จีนหรือคุยกับเพื่อนคนจีนจะเข้าใจคำเหล่านี้ได้โดยไม่ชะงักงงงันกันแล้วนะคะ ถ้าหากมีคำแนะนำติชมเพิ่มเติม หรืออยากให้กำลังใจกัน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันได้ข้างล่างนี้เลย และถ้าหากรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคน ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันคอนเทนต์ดีๆ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์และคลิปใหม่ๆของช่อง แล้วเรามาเรียนรู้ grammar จีนไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ